สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official พี่หมอนอิงมากับทรงผมใหม่ค่ะ คนนี้ใช่พี่หมอนอิงหรือเปล่าไม่รู้
ตัดออกเลยมันก็สบายหัวเด้
ผมเล่าหลายแห้ง
ยาวหอดตกดัก
แม่ ผมหนูปะเนี่ยเรียนซ้ำดีละ
ตะกี้ของคู่กับพี่เลย
คุณครูคะหรือว่าพี่หมอนอิงมีเหาคะ
เอาคืนไปยังละบัดนี้ เอา ซิงเกิลครูบ่
หรือว่าครูพี่หมอนอิงมีเหาคะคุณครู
เด็กหญิงมันเองหนูมีเห็บหรือเปล่าลูกมันจะเอามาแปดหมู่ไหมนี่
เขาก็เลยตัดผมค่ะครู
เอามันเซลพูดเลย
เขาแซวใครคะ ไอพี่ปันปัน พี่ปันปันอัปสรา
พบกับซิงนั้นพบกับผลงานซิงเกิลคู่ อิงหมอนอิง
ลืมเปิดไมค์แล้วล่ะ
ตัดออกเยอะมาก ตัดออกเยอะมาก เอา ร้องเพลงจบแล้วเหรอคะ
ครูหมอนอิงเปลี่ยนไปค่ะเพราะว่าครูหมอนอิงตัดผมค่ะ
ตัดแล้วมันตัดแล้ว
สวัสดีจ้า หนูชื่อน้องอุ๋งอิ๋ง มาจากจังหวัดศรีสะเกษจ้า หล้าขอเว้าเรื่องราวของหล้าจักหน่อยเด้อจ้า แต่กี้หล้าเป็นเด็กน้อยหล้าเลี้ยงงัว รดสวน ช่วยอีแม่เฮ็ดไร่เฮ็ดซาน เฮ็ดไปตามประสาเด็กน้อย หลังเลิกเรียนหล้าก็ไปหาร้องเพลงตามผับ จนบ่รู้ว่าอนาคตหล้าสิเป็นไปทางใด
หลังเลิกเรียนลาก็ไปหาเรียนลูกแก้ว
หนูก็มีความฝันที่จะมาอยู่บ้านทุ่งจ้า
น้ำมูไปเล่นเต้นยาง
อยากจับไมค์ร้องเพลงอยู่เวทีหมอลำแห่งหนึ่ง
ไปค้นกระปูขาย
แต่แล้วมื้อหนึ่งหนูก็เห็นพ่อโจรับสมัครนักร้องทางเฟซ
เอาเป็น ภาพบรรยากาศที่พี่น้อง
พ่อโจเลยถามหนูว่า
บ่พลาดอีกเป็นอีกคลิปหนึ่งที่เป็นคลิปเด็ดนะครับ
อีหล่าร้องเพลงเป็นบ่
หลังเวทีช่องยิงวายพระนะครับ
หนูก็เลยตอบพ่อไปว่า
พี่น้องให้ความสนใจครับตลอด
บ่เก่งปานใดดอกจ้า แต่หนูจะสู้
ขอบคุณหลายๆที่เขามารับชมรับ
เพื่ออนาคตที่ดีของครอบครัว
ฟังครับ
พ่อโจ
คลิปหลังเวทีครับ
รองหัวหน้าวงก็เลยตอบรับหนูให้หนูไปร้องอยู่บนเวที
เอาให้ พี่น้อง สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอย่าเจ็บอย่าจน
หนูกับแม่ เลยไปหาพ่อโจอยู่บนฮ้าน เทสเสียงบนเวที จากมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้ หล้าก็ขอขอบพระคุณพี่น้อง FC ทุกคนเด้อจ้า
แล้วไปเบิ่งพ่อโจภาคกันค่ะ
ที่สู้ เพราะว่าหล้าสิเดิน
ไปค่ะเดินทางต่อค่ะ
ไปให้ FC
วันนี้เรามาดูพ่อโจภาค
คอยเชียร์คอยสนับสนุนหล้าอยู่ตลอด
มาแล้วค่ะ
คอยอยู่เคียงข้างหล้า เพราะว่าหล้าสิเดินต่อไป
โอ๊ย
ขอบคุณหลายๆ
ติดตายย้อนของสายไฟนี่ค่ะ
รถบ่ขึ้นไปบ่ เราบ่ขึ้นบ่
ป๊าดคนมาหลายแต่พี่น้อง คนเยอะมากเลยนะคะ สายลมเวิร์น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 แม่ปอเรามาแล้ว อันนี้แม่ปอเรามาแล้วค่ะ แม่ปอเราคือ
ไอ้หยัง
สุดยอดมาก
มาเปลี่ยนเพลงอีกบ่ ด่าได้บ่เนี่ย
บ่ได้แม่แล้วบ่ได้สั่นหรอกบ่ทำให้แม่ลำบากใจดอกจ้า <laughs> บรรยากาศ หลังเวทีค่ะพี่น้อง โอ้โยโย อยากเศร้าล้ำขึ้นมาบ้านถ้าว่ามีหน้าโยโย คุณครูฝ้ายแบบว่าสุดยอดเลยค่ะ
บอกมาได้บ่เหมือน บอกไปแล้ว
วันนี้โรงงานปิดค่ะ โรงงานปิด1 วัน
มาลำศรีสะเกษปกป้องมาเรื่องมูบัมกันไปไหนไหน
แม่หน่อยไม่สบาย
โอ้แม่หน่อยก็สบาย
แม่ไม่สบาย ก็เลยขอเลื่อนมาลัยเป็นพรุ่งนี้
ซัมพอแหละจะมาหาเรียกเงินแม่หน่อยไม่อยู่
เปลี่ยนกันป่วยอยู่เนาะตัวไผก็ได้ผู้หมอนยิงกับผู้ไฟหายแม่หน่อยเป็นต่อ ไปลูกสู้
พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้
เอาอันนี้คือได้สำหรับคลิปนี้แล้ว
เอาครูฝ้ายได้2คลิปหรือยังคะนี่
ยังค่ะคุณแฟนว่าได้คลิปเพิ่ม เอาคุณแฟนคือเหงาแถวบัดนี้คือบ่มีผู้ใดมาอย่างเล่นอยู่น้ำหลังเวที
ตอนนี้เขาจุ่มกันอยู่เทิงห้านค่ะครู
ยูทูบเบอร์เสียไปใช้เบิด
วันนี้มีแต่เราค่ะ เรามาซ้อมเด็กหญิงอุ๋งอิ๋งค่ะ แต่ว่าวันนี้คุณครูหมอนอิงเขาเพิ่งเซาไข้ค่ะครู
กูก็หัวกับเศร้าคือกัน
เนี่ย
เสียงกูหัวกับคืนมานะเนี่ยหัวกับเศร้าดังเหมือบนะนี่ ไม่ได้มาส่งอุ๋งอิ๋ง 3-4 วันเลยไม่ใช่อะไร
ซัมพอ FC ถามหาคุณครูบักคัก
มาไม่ได้กลัวเอาไข้มาแปลกเขา เพราะว่าเจ้าของเป็นแต่พอแหงอยู่ มันน่าสังเวชนะการเป็นหวัดแล้วเสียงขึ้นดังนะ
คุณครูใช้แบบว่าน่าสังเวชเลยเหรอคะ
มันน่าสังเวชเสียงตัวเองจริงๆออกไปร้องชมทุ่งแต่ละวันนี่โอ้ยเอ็นคอพึงน่ะ
โอ้ยคุณครูคะคุณครูไข้คุณครูยังมีเสียงหนูไข้หนูไม่มีเลยค่ะคุณครู
ออกไปร้องชมทุ่งแต่ละมื้อนี่เอ็นคอพึงว่าแม่นแต่งูทำทางไปได้หรอนี่
<laughs>
เอ็นคอพึงว่าแม่นแต่งูเห่างูลอกเสียกไปอย่างนั้นน่ะ
อย่านะคะ เดี๋ยวคุณครูเอขึ้นแทนนะคะ ห้ามป่วยห้ามขาดห้ามลา
เองเขาก็แซ่บอะเนาะเขาก็เป็นสาวแซ่บ
เมื่อวานเขาใส่กางเกงสีกากีเขาเป็นลูกเสียค่ะครู
โอ้ยเป็นตาสั่ง เขาเป็นเมียของเพชรสหรัฐหรือเปล่า
<laughs>
เพราะว่าพี่เพชรสหรัฐเขาใส่รองเท้าลูกเสือนะ
เขาร้องไห้ค่ะเมื่อวาน เขาอยากเมียบ้าน
ผู้ใด
แต่คุณครูเขาถามหาคุณครูฝ้ายว่าคุณครูฝ้ายทำไมไม่มาเข้าค่ายลูกเสือ
อุ้ยคุณครูไฟเป็นใคร
นั่นเห็นไหมคุณครูฝ้ายเป็นไข้ค่ะทุกคนค่ะ
หัวกระเซ้าแล้วนี่ทุกคน
ค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าค่ายที่อื่นก็ได้ค่ะ แล้วเจอกันจุ๊บจุ๊บ
ไปเขาไปเจอกันที่ขอนแก่น
ค่ะ